สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูต้นน้อยหน่าสัปปะรดค่ะ ก็สังเกตอาการต้นเขาอะค่ะ ใบเหลือง เหี่ยว แล้วก็ใบเฉามากเลยค่ะ ก็เลยมาทำการตรวจสอบรื้อดูอะค่ะ ก็ปรากฏว่าเขารากเน่าค่ะ เนื่องจากว่าฝนตกต่อกัน2อาทิตย์ค่ะ ก็น้ำแห้งไม่ทันค่ะ น้ำระบายไม่ทันค่ะ โดนขังน้ำขังบริเวณรอบๆโคนต้นนะคะ ช่วงนี้เขาก็กำลังทยอยติดผลด้วยค่ะ ก็น่าเสียดายมากๆเลยค่ะ ใบเขามันจะเหลืองค่ะ เห็นไหมคะ ใบจะเหลือง ใบจะเหี่ยว แล้วก็มันเฉาไปหมดเลยค่ะ ผลเขาก็เหี่ยว เห็นไหมคะ ผลเหี่ยวไปหมดเลย เฉาไปหมดเลย เดี๋ยวก็มาทำการรื้อทิ้งค่ะ ต้นนี้ก็3ปีนะคะ ปลูกมา3ปีแล้วค่ะ กำลังจะได้กินผลแล้วค่ะ ผลเขากำลังทยอยติดผลนะคะ เนี่ยค่ะ ใบเขามันเหลือง มันเฉา มันเหี่ยวไปหมดเลยอะค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่ลองรื้อดูอะค่ะ ก็ปรากฏว่ารากเขาเน่าจริงๆค่ะ น้ำมันขังอะค่ะ ฝนตกต่อกัน2อาทิตย์นะคะ เห็นไหมคะ มันแฉะไปหมดเลยค่ะ มันแฉะไปหมดแล้วก็รากเน่าเลยค่ะ ต้นนี้3ปีค่ะ เสียดายมากๆเลยค่ะ เขากำลังทยอยติดผลค่ะ เดี๋ยวจะปลูกฝรั่งทดแทนค่ะ จะเอาต้นฝรั่งมาปลูกลงแทนนะคะ